สวัสดีค่ะทุกๆคน ก็กลับมาพบกับแก้วสุพันกันอีกแล้วนะคะ แก้วสุพันผู้หญิงเล่นบอนไซ kaeobonsaiontherock นั่นเอง ก็วันนี้มา <laughs> วันนี้ไม่ได้มาเล่นกับหมา คือเห็นในโพสต์นะ จริงๆก็เคยมีนะคะ มีกรณีอยู่กรณีหนึ่งคือ จำได้ว่าตอนนั้นออกบูธที่โรบินสันนะคะ แล้วก็มีการขายต้นไม้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีไม้เล็กๆนะคะ ก็จะมา น้องๆที่เขาสนใจเขาก็เดินมาสอบถาม แล้วก็พูดคุยแล้วบางคนก็ซื้อกลับบ้านไปนะคะ ก็มีน้องคนนึง เป็นน้องวัยรุ่นนะ น่าจะเป็น Gen Z นี่แหละเขาถามว่าพี่คะ หนูเคยเอาไปเลี้ยงแล้วมันตายค่ะ ก็เลยบอกว่าแล้วทำไมน้องตายทำไมมันถึงตายล่ะคะ ได้รดน้ำหรือเปล่า รดน้ำวันละ2ครั้งนะคะว่ารดค่ะ รดวันละ2ครั้ง 2ครั้งเลยเหรอคะ ก็แสดงว่าน่าจะความชื้นน่าจะได้ น่าจะมีนะ ตัดเรื่องความชื้นไปบอกเหรอคะ แล้ว มันก็ไม่น่าตายนะ พูดถึง เพราะเราเป็นห่วงว่าบอนไซเนี่ยมันคือไม้ในกระถางเล็กอะเนาะ ห่วงเรื่องความชื้น ถ้าน้องให้วันละ2ครั้งได้เนี่ย ความชื้นไม่น่ามีปัญหาแล้วแหละ แล้วปัญหาอยู่ที่ไหน น้องก็บอกว่าหนูใส่ปุ๋ยเยอะไปหรือเปล่า คือบางทีอะน็อกปุ๋ยได้นะคะ บางกรณีเราจะเคยเห็นนะคะ ที่ รักไม้มาก แล้วคิดว่าน้องเขาคือน้องเขาโตเล็กกันนึกออกไหม ก็เลยอัดปุ๋ยเข้าไป ปรากฏว่าน็อกปุ๋ย อันนี้น็อกปุ๋ยได้ ตายได้นะคะ ก็ถามน้องใส่ปุ๋ยมาหรือเปล่าคะ เยอะเกินไปหรือเปล่า น้องบอกยังไม่ทันได้ใส่ปุ๋ยเลยค่ะพี่ เอ้าเหรอคะ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย รดน้ำวันละ2ครั้ง แล้วมันเกิดอะไรขึ้น ไปตัดดินเปลี่ยนรากหรือทำอะไรไหมบอกยังไม่เคยทำอะไรเลยค่ะ ซื้อไปยังไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำค่ะ น้องก็ค่อยๆใบร่วงแล้ว ก็ตาย ถามไปถามมาก็เลยได้ความว่า น้องเขา เอาไปเลี้ยงในห้อง ไปเลี้ยงในบ้านนะคะ แล้วบ้านก็อยู่ดีมีสุขเลยนะคะพี่ ในบ้านมีแอร์ค่ะ ในบ้านมีแอร์ด้วย <laughs> แล้วก็ไปเลี้ยงในห้อง เป็นห้องกระจกเขาบอกว่าวางที่หน้าต่างแล้วเขาก็จะได้แดดด้วยนะคะพี่อะไรประมาณนี้เขาบอกว่า น้องคะ น้องอาจจะเข้าใจอะไรผิดไปนิดนึงเนาะว่าจริงๆแล้วบอนไซคือต้นไม้ชนิดหนึ่ง ต้นไม้ไม่ได้ต้องการแค่แสงนะคะ แสงก็ ต้องการแสงด้วย สิ่งที่น้องเขาต้องการอีกอย่างหนึ่งคือต้องการลม ต้นไม้ทุกชนิดต้องการลม ลมที่มันผ่าน ถ้าคุณเอาใส่ตู้กระจกแบบนี้ ยังไงน้องก็ตุยค่ะ คือเขาไม่ได้ลม ไม่ได้อากาศนั่นเองนะคะ 1 อากาศถ่ายเท 2 แดดจัดจัดเต็มวันนะคะ น้องเขาถึงจะมีชีวิตอยู่รอดได้นะคะ เวลาเลี้ยงซื้อไม้จบไปก็ศึกษานิดนึงนะคะ คือศึกษานิดนึง แต่บางคนก็เชื่อคนขายไม้นะคะ เขาบอกว่าก็คนขายเขาเป็นคนบอกเองนะคะ ว่าเลี้ยงในห้องแอร์ได้ บอกใช่ค่ะ แล้วเขาได้บอกไหมคะว่าเลี้ยงแล้วคุณเลี้ยงเราได้ไหมล่ะคะลูก แล้วคนที่เขา ขายเนี่ย คนขายกับคนปลูก อาจจะเป็นคนละคนกันก็ได้นะคะถ้าน้องจะให้ <laughs> ดีนะคะซื้อจากคนปลูกนะคะเขาจะเข้าใจต้นไม้ มากกว่า นึกออกไหมเหมือนคุณซื้อไข่เป็ดจากคนเลี้ยงเป็ดกับคุณซื้อไข่เป็ดจากแม่ค้าคุณจะได้ความรู้ต่างกันนะคะ เช่นคุณเคยเห็นไหมคะไข่เป็ด ไข่เป็ดจะเป็นเปลือกสีขาวถูกต้องไหมแต่ถ้ามีไข่เป็ดที่เป็นเปลือกสีเขียว เขียวๆคุณเคยเห็นไหมมันจะมีขาวๆแล้วก็จะมีเขียวๆน่ะ บางคนคิดว่ามันเป็นไข่เน่าไม่ใช่นะคะไข่เน่าคือไข่สีแดงเนื่องจากว่าไข่แดงมันแตกไข่มันก็เลยกลายเป็นสีแดงหรือสีชมพูถ้าคุณเห็นว่าเปลือกไข่มันกลายเป็นสีแดงนั่นนะคือไข่เน่าแต่ถ้าเป็นไข่เขียวให้รีบซื้อนะคะเพราะว่าไข่เขียวแปลว่าไข่แดงใหญ่มากนะ ถ้าเขียวเขียวแล้วยิ่งเป็นไข่เป็ดไล่ทุ่งอ่ะแปลว่าแคลเซียมเยอะแปลว่าแม่เป็ดตัวนั้นนะคะ กินหอยกินปูกินปลาได้แบบอย่างดีที่สุดเลยนะคะนั่นเองก็ศึกษากันนิดนึงนะคะก่อนจะซื้ออะไรแล้วก็เข้าใจค่ะว่ารักนะคะเนี่ยมันจะทำให้คนอ่ะเลิกเลี้ยงคือคนเราจะเสียใจกับสิ่งที่จากไปนะคะเช่นเราเลี้ยงหมาเวลาหมาเขาไปเนี่ยมันเราก็จะช็อกอยู่นานนะ กว่าเราจะคือเข้าใจนะคะคนรักต้นไม้คนรักสัตว์เนี่ยคือเวลาเขาเสียไปแล้วเนี่ยเราก็จะเสียใจแล้วมันจะทำให้เราไม่กล้าเลี้ยงอีกเลยนะคะก็เหมือนกับอย่างที่กรณีของน้องนะคะ ก็ฝากไว้สักนิดนึงนะคะเวลาคุณซื้อต้นไม้หรือคุณดูแลบอนไซเนี่ย ซื้อกับคนเลี้ยงซื้อกับคนที่เขาปลูกกันจริงๆนะคะถ้าคุณซื้อจากคนที่ซื้อมาแล้วขายไปซื้อมาแล้วขายไปเนี่ย คุณอาจจะได้ข้อมูลที่ไม่ชัดเจนก็เป็นได้นะคะอย่างวันนี้ ก็เป็นเข็มแดงค่ะเข็มแดงเกาะหินนะคะสังเกตดูพี่แก้วจะทายาประมาณคือเข็มเนี่ยเป็นอะไรที่ผุง่ายมากเพราะว่าเนื้อเขาเป็นไม้เนื้ออ่อนไม้เนื้ออ่อนเนี่ยหมายความว่าทุกครั้งที่มีแผลนะคะไม่ว่าจะงับเล็กงับน้อยนะคะพี่จะต้องแต้มยาตลอดใช้ยาทาแผลตัวนี้ ฝาขาวนี่แหละค่ะถูกดีนะคะแล้วลองใช้ดูแล้วก็คือประสิทธิภาพคล้ายๆฝาแดงเลยนะคะคือเอาอยู่ทำไมนี่เป็นการทาแผลครั้งที่3นะคะพี่แก้วจะทาแผล เข็ม ประมาณ3รอบนะคะพอแห้งก็จะทาพอแห้งก็จะทาเพราะอะไรคะเพราะว่า ทุกแผลของเข็มนะคะคุณนึกออกไหมเข็มเนี่ยเปลือกเขาจะหนาๆเวลาเขาโดนลวดหรือเป็นแผลนิดนึงเนี่ยพอเป็นแผลนิดนึงเนี่ยสังเกตดูผิวจะแตกเลยผิวจะแตกแล้วเขาก็จะพยายามอมนะคะทีเนี้ยระหว่างที่เขาจะพยายามอมเนี่ยเนื่องจากว่าเรารดน้ำเขาวันละ2ครั้งถูกต้องไหมคะที่น้ำจะซึมเข้าพอซึมเข้าปุ๊บด้วยความที่ว่าแกนนะคะแก่นของเข็มเนี่ย เป็นไม้ที่แบบว่าเปลือกยุ่ยง่ายมากถ้าเขาถ้าเกิดแผลซึมเข้าไปนะ มันจะทำลายแกนคุณนึกออกไหมคะถ้ามันทำลายแกนปุ๊บผุค่ะผุตรงกลางแล้วยิ่งถ้าเกิดเป็นตอใหญ่ๆนะคะข้อควรระวังก็ดูให้ดีไม่ว่าจะเป็นข้างบนหรือข้างล่างเช่นบางทีคุณเก็บรากเขาหรืออะไรเงี้ยคือเข็มเนี่ย รากเขาก็จะเป็นแก่นด้วยนะเห็นสังเกตดูพี่แก้วจะทาตรงรากด้วยเห็นไหม เพราะตรงนี้เนื้อปริ เนื้อปริเพราะอะไรเพราะว่าเขาโตไวนั่นเองพอโตปุ๊บเขาจะแตกไปแบบเดิมเนี้ยตรงเนี้ยค่ะ เห็นไหมคะเขาจะแตกเลย แตกแล้วมันไม่ได้แตกแบบมะขาม นึกออกไหมแตกแบบมะขามคือแตกปุ๊บแล้วมันมีชั้นรองข้างล่างคือปริเฉพาะ รอบนอกแต่เข็มเนี่ยเวลารากเขาปรินะเขาแตกไปถึงเนื้อเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเปลืองยานิดนึงนะคะเพื่อที่จะรักษาคือเนื่องจากว่าถ้าเกิดหนึ่ง ถ้าเขาผุปุ๊บเนี่ยเสียรากเลยนะคะแล้วก็ การทายาจะช่วยทำให้ปิดน้ำแล้วก็แผลเขาอมเร็วนะคะก็ฝากไว้นิดนึงสำหรับใครที่มีเข็มแล้วก็อย่างเงี้ยค่ะมีการโชว์รากขึ้นมาหรือว่าเกณฑ์เก็บแผลอะไรพวกนี้ก็จะหนักยานิดนึงนะคะก็สำหรับวันนี้ก็เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยสำหรับเข็มนะคะวันนี้พี่แก้วต้องไปแล้วมีความสุขกับการทำไม้ทุกคนค่ะบ๊ายบาย